สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยจ้าแนวทางฮานอยมัดรวมจ้าแนวทางของวันจันทร์วันที่หนึ่งเดือนเก้าจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะเดือนกันยาจ้าเดือนใหม่ เริ่มต้น เดือนใหม่ วันแรกของสัปดาห์เนาะมือแรกของสัปดาห์แล้วก็เป็นมือแรกของเดือนเนาะสำหรับแนวทางฮานอยของเฮามื้อนี้จ้า สำหรับผลฮานอยมันรวมมือวานวันที่สามสิบเอ็ดเดือนแปดจะสำหรับสำหรับแนวทางของเฮาจะเลขเด่นให้เด่นห้ากับเจ็ดกันเด่นหนึ่ง สำหรับผลจ้า น้อยเฉพาะกิจสามห้าหนึ่งหลังสองแปดห้าหนึ่งเข่าตรงตรงจ้าน้อยแรกเปิดปุ๊บกระแมนมาเลยห้าหนึ่งตรงตรงโตเน้นจ้า โอ้เปลี่ยนปากกาก่อนเด้อจ้าพี่น้อง โตเน้นเต็มเต็มจะหน่อยเฉพาะกิจเด่นหาของเฮามาจ้ะ สำหรับ น้อยพิเศษ หกสองศูนย์หกเก้าอ่าผ่านไปเนาะ น้อยรอบปกติจ้ะ สองสามเก้าล่างแปดสาม สามบนสามล่างกันเลยทีเดียวเอาพลาดไปอีกค่ะพี่น้องจ้ะสำหรับน้อยรอบ วี ไอ พี จ้ะแปดหกศูนย์ล่างหกสี่หกบนหกล่างอีกน้อย วี ไอ พี กันเนาะพลาดไปอีกค่ะพี่น้องจ้าสำหรับสุดสามตัวบนของเฮากะ พลาดไปจะบ่เสียดเลย โอ้โหตายตายเนาะฮานอยมื้อนี้แม่ มาม น้อยเฉพาะกิจ น้อยแรกก็คือหายจ่อยเลยเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า เกินไปเนาะ แยกน้อยเมื่อวานกะสลบเนาะจ้ะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆสำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันเนาะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจากพี่น้องจ้าก่อนที่นำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ามื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเต็มๆปังๆทุกๆแนวทางละกันเนาะสำหรับมื้อนี้ก็หลายแนวทางเกินเนาะจะออกชนกันค่ะ อ่าละเล่าอ่ารัฐบาลไทยเนาะรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรจากสำหรับสูตรเดิมสูตรลักลงให้ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเนาะถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจกะ เข้าไปรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะ เพื่อนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะจ้ะหรือว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะบ่มีการบังคับกันเนาะมีตัวมักตัวชอบกะอย่าลืมไปกลับกันทุกข้างแค่นั้นเองจะบ่มีตัวมักตัวชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้จ้า สำหรับมื้อนี้ก็มีลาวพัฒนาให้อีกโอ้โหหลายแนวทางเกิน ฮะตามต่อฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้เลขเด่นให้เด่นเจ็ดกับสามจ้า จับคู่เด่นเจ็ด แปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง สำหรับเด่นสาม สี่ สามห้า สามหกแล้วก็สามเจ็ด สำหรับเลขเบิ้ลจ้ามื้อนี้ สองสองสามสาม หนึ่งหนึ่ง ระวังเบิ้ลสามสามละกันเป็นเลขเด่นพอดี กันเด่นสี่จ้า สี่ห้า หก เจ็ด สี่แปด สามตัวบน สี่เจ็ดสามเลขเด่น สามตัวบนฮานอยมารวมมื้อนี้เน้นเจ็ดสามห้า สี่เจ็ดเก้า กัน สี่หกสี่เจ็ดเบิ้ลสามสาม สามเจ็ดสามหก เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง โอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้คอยมาปังปังคอยมาเต็มเต็มเด้งเด้งถูกถูกแนวทางละกันเนาะคอยปังปังถูกถูกแนวทางละกันเนาะสำหรับฮานอยก็ขอให้ปังปังทั้งสองสูตรละกันเนาะมื้อนี้ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจะโชคโชคมันมันกันทุกคนทุกท่านจ้าปังปังถูกถูกแนวทางจ้ามื้อนี้ นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ละค่ะเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า